เอาล่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Durango อีกเช่นเคยนะครับ ภารกิจของวันนี้คือการจับกวางเรนเดียร์นั่นเองนะฮะซึ่งเป็น กวางที่ กิจกรรมเป็นกวางกิจกรรมในช่วงนี้นะฮะก็มีเพื่อนๆเนี่ยแจ้งเบาะแสมาว่าตัวที่วิ่งเร็วกว่า raptor เนี่ยก็คือกวางนะครับ ซึ่งกวางมันก็มีกวางเรนเดียร์เนาะอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งกวางเรนเดียร์ผมก็จับมาเรียบร้อยแล้วเอาเดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะเข้าเกมก่อน กวางเรนเดียร์ผมก็จับมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็กวางเรนเดียร์ธรรมดา ก็วิ่งเร็วกว่า raptor อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ เก็บของได้10ช่องก็คือเอาไว้วิ่งเปิด map นั่นแหละ ตอนนี้ผมจะไปจับกวางกิจกรรมตัวมันจะเป็นสีขาวอะไรอย่างงี้ ซึ่งมันมี2ตัวนะเลเวลนี่ มีตัวนี้นะฮะเลเวล26และอีกตัวหนึ่งเลเวล28เดี๋ยวเราจะไปจับกันนะครับ แต่ว่าผมจับได้ตัวเดียวนะ ไปเลยไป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 ไม่เป็นไร go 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 ไปที่เกาะเลเวล26นะฮะ ซึ่งผมไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วครับว่ามันอยู่ที่ไหน จริงๆเพื่อนผมเป็นคน <laughs> สำรวจมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยรู้ว่ามันอยู่ไหนกัน มันก็อยู่ในที่เดียวกับพวกกวางนั่นแหละ นะครับ อยู่ในที่เดียวกับพวกกวางนะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูคลิปผมแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับผมก็ได้ เพราะว่าเกาะมันจะ reset ใช่ไหมครับมันจะมีเวลาในการ reset อยู่นะเราก็อาจจะต้องมาสำรวจใหม่ มันอาจจะไม่ได้อยู่จุดที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ โอเค เนื่องจากเป็นเกาะน้ำแข็งนะฮะ เกาะหิมะนะครับ ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะฮะ ก็ใครไม่รู้วิธีครับ ดูย้อนหลังได้เลยนะฮะ EP 8 กับ 9 นะฮะ ก็เสริมกงเสริมแกร่งอะไรก็เรียบร้อยนะฮะทำให้เราต้านทานความหนาวได้เยอะขึ้นนะฮะ นี่ผมเจอเรียบร้อยแล้วมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปเลยครับผม ไม่พูดมากทำเพลงครับ จับกันเลย เดี๋ยวเราก็ได้ลองสำรวจด้วยว่ามันมีอะไรนะครับ ในเกาะ 26 ผมยังไม่ได้อะไรกับมันมากนะ กับเกาะนี้ เพราะว่าเพิ่งมาก็อย่างที่เห็นเพิ่งสำรวจเลย นะครับ ก็ผมเพิ่งเลเวล 25 นะครับทำให้การอยู่ที่นี่ค่อนข้างอันตรายนิดนึง ค่าเหนื่อยจะเหนื่อยง่าย นี่ขนาดใส่ของไอ้นี่แล้วนะ กันหนาวนะครับ ยังบวก 5 อยู่เลยนะฮะ แล้วก็เริ่มเก็บของ fail แล้วเห็นไหมเริ่มเก็บของ fail แล้ว อัตราการสำเร็จอยู่ที่ 75% เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง อยู่ที่นี่คุ้มไหมก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ อาจจะต้องกลับไปเกาะ 23 แล้วก็เก็บของหน่อยนะครับ ให้มันมี skill level ที่สูงกว่านี้นะฮะ จะได้เก็บได้ง่ายขึ้น นะฮะโอเค สมาชิกกิลเรา โอ้แหลกแหลกแหลกสมาชิกกิลเรามารอตรงนี้นะครับ โอ้ นี่ไง กวางมันอยู่นี่ เอาเลยสิ รออะไร บวกก่อนแล้วไม่รู้แหละ จับก่อน เดี๋ยวจับเอง อ้าว มันหนีเลยนะฮะ ไม่เป็นไร วิ่งตามไป เพื่อนผมใช้หน้าไม้ด้วยนะครับ tackle ไป tackle จะทำให้มันล้มง่ายครับ โอเค แต่ไม่ล้มครับ tackle ไปไม่ล้มซะงั้นนะฮะ โชว์ควงหน่อย ใครที่เพิ่งสังเกตจะเห็นว่าผมเปลี่ยนดาบแล้วนะครับ เป็นดาบเหล็ก <laughs> มันมึนแล้วมันมึนแต่ยังจับไม่ได้นะ โอเคเลือดเหลือตั้ง500อ่ะยังไม่จับดีกว่า ให้มันน้อยกว่านี้หน่อยอัตราความสำเร็จจะสูงตามไปด้วยนะฮะ หรือไม่ก็เดี๋ยวให้เพื่อนจับ เพราะเพื่อนผมก็จับ สัตว์เก่งเหมือนกัน โอ้จับไม่ได้มัน ตีแรงไปหน่อยครับจับไม่ได้ครับมันน่าจะตายก่อนหนีก่อนหนีก่อน tackle เอาดีกว่าจริงๆนะ เรียบร้อยครับเพราะว่า ตอนที่มันมึนเนี่ยเลือดมันยัง ใช้คำว่าอะไรเลือดมันยังเยอะอยู่ไม่กล้าจับนะครับ อ้าว ติดบั๊กแล่ศพไม่ได้ไม่เป็นไรครับหากันต่อ มันอยู่ในโอ้ <laughs> มันนอนหลับกันหมดเลย quest creator นี่ผมทำเรียบร้อยดูดิอยู่กันครบเลยพ่อแม่ลูกนะฮะนี่พ่ออยู่นี่แม่อยู่นี่ลูกครบเลย เดี๋ยวเราก็เดินหากันต่อนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวสำรวจทรัพยากรไปด้วยโอ้มีขี้ให้เก็บด้วยนะครับ ต้นไม้เอาเจอแล้วมีเพื่อนเบาะแสบอกเจออีกตัวนึงแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ไหน โอเควิ่งไปก่อนนะฮะ ไหนเอ่ยแล้วบอกเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> เจอแล้วไหนอะไหนอะ ไหนอะ เจอแล้วพี่ไหนล่ะแล้วอยู่ไหนอะนี่เหรอ นี่มันเป็นศพไปแล้วนี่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  ถ้าเป็นแล็กนี่จะพิมพ์11111แล้วจัดไป อย่าเพิ่ง tackle เอาท่าแรงๆก่อน ควง1 2 combo เดี๋ยวผมเปลี่ยน strategy ดีกว่าเปลี่ยน tactic มันมี tactic ด้วยนะเดี๋ยวค่อยพูดในหัวข้อถัดไปกันแล้วกันนะครับ เปลี่ยน tactic นะ tactic ที่ผมเลือกอยู่ตอนนี้คือจะทำให้ลด cooldown ในการใช้ skill แล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะฮะเนี่ยดู buff เอาก็ได้ เนี่ยนะ เฮ้ยเลือดเหลือ400จับเลยแล้วกัน ติดเปล่า ติดไหมติดไหม ไม่รู้ครับนิ่งไปเลยครับผม ไม่รู้โอ้กระดูกหักเสียงกระดูกหัก เดี๋ยว tackle เอา tackle เอาเหมือนจะจับไม่สำเร็จนะครับเมื่อกี้ ตายป่ะน่าจะตายแล้วล่ะ <laughs> น่าจะตายแล้วล่ะเพราะว่า จับไม่ติดนะครับโอ้แล้วดูของดิ โอ้อ๋อโอเคดูของ drop ดิ แหมตามนี้เลยครับผมกระดูกนี่เล็กบงเล็กโบนมีหมดนะฮะอ่ะก็ อุปกรณ์ในการแล่เนื้อของผมพังเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คลิปก่อนๆผมบอกว่าเวลาเราใส่ดาบดีๆอ่ะ แล้วเอาไปเก็บของมันจะเอาดาบดีไปทำของไปเก็บของเลยใช่ไหมครับทำให้ดาบมันพังไวอันนี้มีเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยแหละมาบอกว่าเอ้ยจริงกดล็อกได้นะมันจะไม่เผลอไปใช้ในการเอาไปแล่เพราะฉะนั้นในพวกดาบพวกเนี้ยที่เราคราฟมาเนี่ย ก็ล็อกเอาไว้นะครับมันจะได้ไม่เผลอเอาไปแล่นงแล่เนื้อนะครับแล้วเราก็ไปคราฟไอ้พวก มีดใช่ไหมเพราะเราเล่นสายมีดเราก็ต้องคาบมีดขึ้นมาอีกอันหนึ่งมีดธรรมดาเลยกากๆเลยเพื่อใช้ในการ เก็บของแทนดาบพวกนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวใช้อันนี้แล้วกันอันนี้ใกล้พังแล้วใช้เถอะเอาให้มันพังๆไป นั่นแหละเราจะได้เอาอันนี้มาแล่เนื้อโอเคระหว่างรอมันก็พูดถึงเรื่อง tactic ไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ tactic อยู่ตรง melee นะฮะ tactic ก็คือเนี่ยแหละครับก็คือ melee tactic นะครับก็มันมี2อันที่มาให้เราตั้งแต่แรกคือ assault tactic อันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown การใช้ skill นั่นเองนะฮะแล้วอันนี้ก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีกกับเคาน์เตอร์ซึ่งมันจะมีมาให้อยู่แล้วเลเวล1แล้วเราก็อัพขึ้นมานะครับถามว่าใช้ตอนไหนอย่างของผมเนี่ยโดยปกติจะเริ่มที่อันนี้ก่อนก็คือเน้นเคาน์เตอร์เน้นอะไรก่อนพอเราโจมตีจนมันล้มแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปใช้อันนี้เพื่อเร่งความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการโจมตีที่แรงขึ้น ส่วนอีกอันนึง Advanced Melee นะฮะ Melee ฮะ Advanced Melee นะฮะอันนี้ก็ผม ลองอัพดูแล้ว2อันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยรีมานะครับก็อันนี้ก็คือจะเพิ่มอัตราการเคาน์เตอร์แล้วก็อัตราการ parry เคาน์เตอร์หรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ parry แน่ๆ auto defense อ่ะก็คือจะเอาป้องกันได้สมบูรณ์แบบ ก็นะก็ประมาณนั้นนะครับส่วนอันนี้ก็คือเพิ่ม critical hit นะผมลองใช้ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆก็ต้องลองใช้ดูใครที่เล่นสายระยะใกล้มันก็จะมี tactic ให้เลือก4อันนะครับแต่ผมชอบ2อันนี้ โอเคอ่ะแล้วก็หากันต่อ หา <laughs> กันต่อเจอแล้วนะฮะรอบนี้กว่าจะเกิดนะครับโชคต้องเป็นของเรารอบนี้ ชุบนี่เคาน์เตอร์เป็นไงครับ สู้อยู่สู้อยู่อ๋อมันล้มแล้วแต่ว่าเริ่มมันเยอะเกินไปครับ อ๋อมี2ตัวเจอแล้วมันเกิด2ตัวในเวลาเดียวกันเดี๋ยวให้เพื่อนล่อก่อนนะ นี่เราเจอแล้ว1ฮะ โอเคจัดไป อัตรา 35% แล้วยังไง นี่เราเปลี่ยนดาบนะครับเพื่อนในกิลบอกว่าดาบเราแรงไป <laughs> อย่างนั้นเหรอเกี่ยวเหรอ โอ้มันจะเปลี่ยนเป้า tackle ครับผม tackle ไปยังจับไม่ได้นะตอนนี้ โอเคจับได้แล้วครับเลือดเหลือ200นะฮะลองจับดูครับ ไปแล้วจับ โอ้โหไม่ได้ครับผม fail คราวนี้ 30% แหมไม่รู้เมื่อไหร่จะจับได้นะฮะ อียโอ้โหไม่เข้าเลยฮะ มันหลบพอดีไงไม่ได้อยู่ในจังหวะนะฮะ เดี๋ยวรอมันมึนอีกทีนึงแล้วกัน โอ้ยโดนโจมตี ตายไหม อุ้ยมันขวิดผม ไม่เป็นไรเอาทีละตัว มันไม่ล้มอ่ะถ้าเลือดมันเหลือ2นะผมว่าผมจับได้อ่ะจริงๆ โอเคเสร็จไป1ตัวครับ อีกตัวต่อเลย อัตรา30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วไงผมไม่ท้อ อยู่ยัน level up อ่ะบอกเลยจริงๆเร็ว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 เลือดมันยังเยอะอยู่ จับจับเตรียมจับ capture capture มันตื่นก่อนนะฮะไม่รู้จับได้ไหมกำลังควงอยู่ แล้วไงล่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอามันลุกพอดี แหมน่าเสียดายครับผมตีธรรมดาไปก็แล้วกันแหม จับไม่ได้เสียทีครับผมไม่เป็นไร ถือว่ามาเก็บเวลก็แล้วกันจนกว่าจะได้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวก็ขอจับให้ได้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้มารีวิวสัตว์ตัวนี้กันว่ามันยังไงมันดีจริงไหมนะฮะรอสักครู่แล้วกันนะฮะ จะบอกว่าตัวเวล26ยังจับไม่ได้เลยเจอตัวเลเวล28มีไฟแบบตัวใหญ่ด้วยอัลฟานะฮะเนี่ยดูเนี่ยตัวใหญ่มากมีไฟส่องแสงเอาไหมล่ะจับกันได้หรือเปล่า <laughs> บวกเลยครับผม จับไม่ได้ก็ช่างมันเลือด 2,400 ครับโอ้มีขึ้นสัญลักษณ์ให้จับได้เลยนะฮะตอนนี้แต่ไม่จับ โอ้โห90เองอะ จับตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถามจริงถามใจดู มันล้มแล้วครับ เปลี่ยน stance ไหมไม่ต้องเปลี่ยนละเราเปลี่ยนมารอแล้วเปลี่ยนกลับแล้วมันตื่นแล้วเปลี่ยนกลับ โอ้โห หลบได้อีกต่างหาก skill มันแพรวๆมาก มันเอาไฟฉายส่องหน้าทำให้เรามองไม่เห็นเฮ้ยไอ้ยาเคาน์เตอร์ได้ครับผมควงไปควงไปเร็วควง ชึบ เสียดายจริงๆนะฮะไม่ได้อยู่ในระยะนะฮะ ชึบหลบได้เคาน์เตอร์นี่เลเวลสูงกว่าแล้วไง แล้วไงจ๊ะแล้วไง อุ้ยมันถีบ90โอเคไม่แรงเท่าไหร่90เดี๋ยวถ้ามันเห็นเดี๋ยวเห็นมันหันหลังอีกทีเดี๋ยวผมจะกด parry จะได้กันได้นะครับ ถ้ามันไม่หันหลังโอเคยังเบาอยู่ อ่ะยัง50 60ยังรับได้อยู่ นะฮะโอ้เมื่อกี้70กว่าไม่เป็นไร โอ้โหหลบได้อีกเหรอ parry ไม่ทันครับผมไม่เป็นไร30ฟัน มันมี skill กัดด้วยเนี่ยโดน60โอ้ยเดี๋ยวโดนแจมครับโอ้โหเซ็งเลย โดนแจมหนีไปก่อนตัวเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว มันไม่น่าจะฟื้นเลือดทันนะหนีก่อน มันไม่น่าฟื้นเลือดทัน โอ้โหมันวิ่งอย่างเร็วแต่ผมวิ่งหลุดระยะครับ แหมรีบ regen เลือดด่วนครับผม ด่วนเลยรีบ regen เลือดด่วนเลยเต็นท์ใครไม่รู้นะฮะขอยืมก่อน กระเป๋าเลือดมา จังหวะนี้แหละ เนี่ยแหละครับ เก็บไว้ตั้งนานได้ใช้เสียทีครับกระปุกเลือดด่วนครับด่วน โอ้ยแต่ว่าหาแหล่งน้ำก่อนดีไหมเนี่ยผมไอ้นี่ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ใช้คำว่าอะไรเนี่ยผม เสื้อผ้าสกปรกไงต้องจุ่มน้ำ น้ำก็ไม่ได้อยู่แถวนี้โอ้ยเร็วนี่คือรายการ Survival ของนาย Shorty ครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะอยู่ในบรรยากาศอันหนาวเหน็บนะฮะ ความเหนื่อยครึ่งนึงครับผม ผมว่าผมสู้เลยดีกว่าจริงๆ สู้เลยแล้วกัน ไม่รู้ว่ากวาง มันอยู่ทางไหนล่ะนี่ยังอยู่ที่เดิม เลือดมันเหลือเท่าไหร่ละสู้ก่อนไม่เป็นไรโอเค 1,500 ขึ้นมา200จัดไปครับผม เร็วบวก ชึบ ชึบแทบไม่เข้าเลยท่านี้ แหมชึบเคาน์เตอร์ไป แล้วก็ bash หน้าแหกไปท่า bash ยังดีกว่าท่าที่มันควงอย่างเนี้ย โอ้ยมันถีบ parry ไม่ทันครับไม่เป็นไร บวกไป brandish โอ้โหเดี๋ยวเจอแจมอีก โอเคมึนครับผมเลือด 1,200 จะจับได้ไง เดี๋ยวผมว่าผมจับเลยดีกว่า ดวง อุ้ย500ขีกระเด็นไปจับเลยจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้มันกำลังกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนี่แหละ cannot tame อันโอ้โห tame ไม่ได้ครับต้องเลเวล26ก่อน ไม่เป็นไรฆ่าเลยแล้วกันภารกิจของเราคือการฆ่า ติดคีรัวๆครับตอนนี้ โอเคโดนถีบไม่เป็นไรแลกกันไปแลกกันไป ต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาตอนนี้ครับเจ็บทั้งคู่ครับผม ทั้งเธอและฉันเจ็บทั้งคู่ สู้สู้โอ้หลบได้ครับผมสับเข้ากลางหลัง เคาน์เตอร์เหรอกด parry ด่วนมันจะเคาน์เตอร์ ไม่ทันแล้วครับ ชึบ ควงไปไม่เอา bash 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 แรงกว่า เออโดนทีบ ไม่เป็นไรเลื่อนเหลือ150 regen ทัน ฟันหัวแตกฟัน 80 parry ไม่ทันแต่ว่ามันตีไม่โดนครับ fight นี้หนักหนาสาหัสสากรรจ์มาก ชึบหลบได้ครับ ควง มันก็หลบได้เช่นเดียวกันครับต่างคนต่างพูดไม่ออก parry ไม่ได้ครับแต่ว่า หลบได้ ฟันไปหัวแตกไว้โอเคอีก200 parry รอเลย มันถีบ parry รอ แต่ว่าเหมือนมันจะถีบว่าวนะครับ <laughs> เลยไม่เป็นไร เคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมาครับผม ดูซิใครจะตายก่อนครับผมสับกลางหลังโอเคหัวแตกไปครับ tackle ด่วน tackle ไม่ได้ครับนานเกินไป หลบได้อยู่ครับเราจะฆ่านะครับจับไม่ได้ก็ฆ่าตายไหม ตายครับผม EXP 4,300 นะฮะคูณ2แหมเรียบร้อยครับได้อะไรล่ะแล่ก่อนล่าก่อน อัลฟานะครับเนื้อ7นะครับผมแล้วก็ได้ belly meat นี่คืออะไรวะโอ้โห โอเคครับผม <laughs> แหม จัดการก่อนเลยนะฮะเนื่องจากจับไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ไหนๆก็รู้แล้วว่าโอเคมันต้องเลเวล26ก่อนถึงจะจับตัวนี้ได้นะครับ เอาละครับก็จับได้เสียทีนะฮะเสียเวลากันอย่างยาวนานนะครับ 30% นี่ยากจริงก็จริงๆอย่างที่บอกนะครับให้คนที่เลเวลสูงๆจับเพราะว่าคนที่เลเวลสูงๆเนี่ยมันจะมี skill จับสัตว์เลเวลสูงกว่านะครับนะก็คือต้อง26นะพวกที่26เนี่ยจะเรียน skill จับสัตว์เลเวล26ได้นะครับมันก็จะทำให้โอกาสจับเยอะขึ้นแล้วก็จะได้ไปจับไปพวกเลเวล28ได้ด้วยแต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยเท่านั้นเองอาจจะต้องพึ่งคนเลเวล30อะจับตัวเลเวล28นะฮะก็รีบจับกันแล้วกันนะฮะก่อนที่จะหมดกิจกรรมนี้กันไปนะฮะเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับอ่ะก็ ลองขี่ดูแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าขี่มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเร็วกว่า raptor รู้สึกนะฮะแค่รู้สึกนะฮะไม่ได้มีหน่วยมาตรวัดอะไรทั้งสิ้นนะฮะรู้สึกเฉยๆรู้สึกเฉยๆว่ามันวิ่งเร็วนะครับแล้วก็มันมีช่องเก็บของมาด้วย นะครับมันมีช่องเก็บของมาด้วยนะครับ30ช่องนะก็จะมากกว่าไอ้กวางตัวนี้นะครับกวางตัวนี้นี่มัน10ช่องใช่ไหมครับนั่นแหละก็มีไฟด้วย ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวไอตัวเลเวล28เนี่ยเดี๋ยวจับได้ก็เดี๋ยวจะมา test กันให้ดูใหม่นะครับก็รอติดตามกันแล้วกันว่าอีกนานแค่ไหนกว่าผมจะจับไอตัวนั้นได้นะครับ โอเคเนาะก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะภารกิจของเรานะครับจับ กวางเรนเดียร์นะฮะเลเวล26นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะฮะว่าอยากจะให้ทำอะไรต่อก็บอกนะครับก็บอกกันมานะฮะอยากให้ไปลองทำนู่นทำนี่บอกเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าทำให้ได้ทันทีก็จะทำเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิป Durango EP 10 จับกวางเรนเดียร์เลเวล26 ก็ไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็มีอะไรผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะฝากแชร์ไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบพระคุณครับ